วันนี้เป็นวันที่ 1 ของพฤศจิกายนนะครับ พอดีจะมาถวายเอ็มร้อยนะครับ แล้วก็จะเปิดฝา พอดีเห็นพ่อปู่ให้แม่นนะครับ บางทีคนที่มาเปิดฝาแล้วก็จะเห็น ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคยมาเปิดฝาอยู่แล้วนะครับ เปิดฝาแล้วก็นำรหัสหรือว่าตัวเลขที่อยู่ข้างฝานั้นครับ แล้วก็เอาไปลุ้นนะครับ ก็ปรากฏว่ามาจริงๆนะครับ ก็เห็นคนมา คนที่รู้จักมาสองครั้งก็ได้ผลสองครั้งนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะมาเปิดนะครับ ทีแรกว่าจะไลฟ์สด ก็คือไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ คือมีความจำเป็นงานด่วนก็เลยจุดธูปไว้แล้วก็เลยรวบรัดตัดตอนถ่ายเป็นคลิปเลยนะครับ นี่ครับที่กระถางธูป พอดีหลังจากจุดธูปเสร็จผมก็จะเปิดฝานะครับ พ่อปู่ครับ ลูกนำพ่อปู่ฤาษีซาคำแดงนะครับ ลูกเอาเอ็มร้อยมาถวายนะครับ สาธุ นี่นะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ก็จะเป็น 203 นะครับ เป็นตัวเลข 203 หรือว่าบางคนอาจจะเห็นเป็นตัวเลขอื่นนะครับ เอ็มร้อยถวาย บริเวณ ถ้าเป็นกลางคืนไม่กล้ามาครับ กับช่วงหัวค่ำ ก็จะเป็น ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาอยู่เรื่อยนะครับ บริเวณข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นองค์พญานาคเนาะ ที่ตั้งอยู่ อยู่ท้ายหมู่บ้าน อยู่ห่างจากบ้านที่ผมดูแลอยู่ประมาณเกือบ 200 เมตรนะ นี่ก็จะเป็นป่าบริเวณกว้างๆ แบบนี้ บริเวณโดยรอบนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ คือเห็น 203 นะครับ หรือว่าจะเป็น 02 03 23 อะไรแบบนี้นะครับ บางทีเลข 3 กับเลข 8 ตัวเดียวกันก็ 08 28 นะครับ ก็บางทีอาจจะตรงใจกับหลายคน บางทีก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่พิจารณานะครับ โอเคนะครับ